เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา ผม Chawalit วณิชธนานันท์ครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้มารีวิวรถสวยๆ มาจัดโปรโมชั่นรถคันละแสนให้กับเพื่อนๆนะครับ หลายๆคันเลยนะครับเพื่อนๆครับ และพาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะหลายๆคนอยากพบเรายังไม่เคยรู้จักเรานะฮะยังไม่เคยรู้จักเราเลยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะครับเพื่อนๆครับนะครับ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา อยู่ช่อง Chawalit Car ช่องนี้เราขายรถยนต์มือสองนะฮะคุณภาพดีเกรด A ราคาไม่แพง พาเดินชมโชว์รูมรอบเลย แล้วก็พาเดินรถ พาเดินดูรถหลายคันที่นี่นะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถยนต์มือสองสวยๆคุณภาพดีเกรด A มีใบรับประกันคุณภาพนะครับ ช่วยกดเลขหนึ่งให้เราหน่อยนะครับเพื่อนๆฮะ ช่วยกดเลขหนึ่งให้เราหน่อยนะฮะมีคนดูเยอะไหมครับ นะฮะช่วยกดเลขหนึ่งให้เราหน่อยนะฮะ โอเคนะครับช่วยกดเลขหนึ่งให้เราหน่อยนะครับนะฮะที่นี่เป็นโชว์รูมมาตรฐาน2ชั้นนะครับเราสร้างโชว์รูมกว่า 50 ล้านบาทนะครับ เป็นที่ดินของเราเองบนเนื้อที่กว่า 5 ไร่นะครับ ให้ท่านมาเลือก ซื้อรถยนต์มือสองแบบ ไม่มีข้อกังขาใดทั้งสิ้นนะครับนะฮะดังสโลแกนที่ว่านะครับ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์เรากว่า 30 ปี เราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คัน แล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจแบบ 360 องศาเลยนะครับวันนี้เราพบกันนะฮะผมมาเปิดตัว ยิ่งใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเดี๋ยวพาไปดู รถสวยๆในโชว์รูมของเรานะครับเพื่อนๆครับนะฮะไป ด้านในของเรานะฮะจอดในห้องแอร์เลยครับเพื่อนๆครับนะฮะเป็นรถที่เราจอดไว้นะฮะในตัวตึกติดห้องแอร์เลยนะฮะนะครับ ให้เพื่อนสบายใจอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านไหนไม่ไปเที่ยวไหนนะฮะว่างๆมาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราเลยนะครับ เราสร้างโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่นะครับ ให้ท่านไม่กลัวรถยนต์มือสองอีกต่อไป แล้วก็โชว์รูมของเรามีใบรับประกันคุณภาพทุกคันเลยนะฮะเป็นลายลักษณ์อักษรมีผลทางกฎหมายโดยตรงนะฮะดูรถไม่เป็นท่านสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะเราออกใบรับประกันคุณภาพให้คุณทุกคันเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเรามีตั้งแต่รถแปลกๆรถหรูๆรถเท่ๆนะครับเป็นมิซูโอกะคันนี้ก็เท่มากเลยมีไม่กี่คันในประเทศไทยนะครับสวยมากนะครับ Mazda CX-5 ก็มีนะเป็นพวก SUV นะครับ SUV นะครับรถทุกคันของเราเรากล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนทุกคันนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนเรากล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% หากพบเจอว่าเราไปหลอกขายคุณนะครับ Mazda CX-5 ก็มีนะฮะสวยๆเลยเพื่อนๆฮะฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับนะช่องเรามีรถสวยๆทั้งนั้นเลย Mazda CX-5 ปี 20 นะฮะรถสวยๆเลยครับนี้นะครับ เป็นตัว C สีดำเลขไมล์100,000 กิโลนั่นเอง 100,000 กิโลนั่นเองป้ายแดงคันนี้1.4 ล้านกว่า1.4 ล้าน 5 ปี 20 สีดำปี 20 ไมล์แสนโลเครื่องเบนซินนะฮะวันนี้เราขายเพียงแค่ 665,000 บาท 665,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นิสสันเทอร่านะครับนิสสันเทอร่าเป็นรถ PPV ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆครับเป็นรถ PPV ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับนะฮะรถสวยคุณภาพดีเกรด A เลขไมล์10,000 กิโลเท่านั้นเองเลขไมล์10,000 กิโลเลขไมล์10,000 กิโลนะครับเพื่อนๆฮะนะฮะรถปี 19 จดทะเบียนปี 20 เลขไมล์10,000 กิโลป้ายแดง1.3 ล้านป้ายแดง1.3 ล้านขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.3 สีดำนะครับเพื่อนๆครับสวยหล่อเท่นะครับเพื่อนๆฮะนะครับ 18,000 โลป้ายแดง1.3 ล้านกว่าวันนี้ 759,000 บาท 18,000 โลโอ้ 18,000 โลเองเพื่อนๆฮะ 18,000 โลเพื่อนๆฮะสวยมากเพื่อนๆฮะนะครับนะฮะ 18,000 โลนะครับเพื่อนครับนะครับ ต่อไปนะฮะนะครับคันนี้นะฮะเพื่อนๆฮะนิสสันเทอร่าอีกคันหนึ่งนะฮะเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับสวยหล่อเท่ปี 19.20 เช่นกันนะครับ 40,000 กิโล 40,000 กิโลเป็นตัวท็อปตัว VL นะครับ 40,000 กิโลคันนี้นะฮะ 40,000 กิโลขับเคลื่อน2ล้อตัว VL นะครับเครื่องยนต์ 2,300 ซีซีดีเซลนะครับเพื่อนๆครับน่าสนใจน่าเป็นเจ้าของมากๆนะครับ 759,000 บาทเช่นกันนะฮะป้ายแดง1.3 ล้านกว่าเช่นกันนะครับนะมาพร้อมกับรถสวยๆในโชว์รูมของเราอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคันนะฮะเพื่อนๆฮะ กับเจ้าCHR Hybrid CHR Hybrid สวยๆเลย CHR Hybrid นะครับ ป้ายแดง1.2 ล้านกว่าป้ายแดง1.2 ล้านกว่าป้ายแดงประมาณ1.2 ล้านเกือบ1.2 ล้านนะฮะตัวท็อปเลยนะครับวิ่งแสนกิโลวิ่งแสนกิโลนะคันนี้นะสวยกริบมีใบรับประกันคุณภาพให้ทุกคันนะฮะนะครับ เคยตั้งราคาไว้นะฮะ 625,000 บาทวันนี้ลดสุดพิเศษเหลือเพียงแค่500,000 500,000นะครับ 565,000 บาทพอ 565,000 บาทใครอยากได้ไปเลยรถปี 19 นะฮะ 565,000 บาทเป็นตัวไฮบริดตัวท็อปเลยนะเหลือแค่ครึ่งราคาของป้ายแดงเองนะครับเพื่อนๆครับ565นะครับรถสวยมีใบรับประกันคุณภาพให้คุณทุกคันเลยนะครับครับนะครับสีแดงสวยหล่อเท่ดูดีมีระดับนะครับนะครับใครสนใจมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสวยสุดๆไปเลยรถของเราทุกคันนะเรากล้าการันตีเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้ไม่มีสวมซากศูนย์ทะเบียนนะครับเพื่อนๆครับ 600,000 ต้นๆไม่ขายวันนี้ขาย 565,000 บาทเอาไปใช้กัน Honda Civic Honda City ตัวใหม่เลยนะครับเพื่อนๆครับตัวใหม่เลยนะรุ่น SV สวยๆเลยปี 22 ปี 22 นะครับ 445,000 บาทครับ 445,000 บาท สวยๆหล่อๆอย่างนี้นะฮะบอกให้เลยว่าคุ้มค่าป้ายแดง 700,000 กว่าป้ายแดง 700,000 กว่าวันนี้ 445,000 บาท รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ไม่เคยชนอย่างแน่นอนนะครับ เรากล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100%แล้วรถเบนซ์เก่าเก่าน่าใช้น่าเก่าเก็บเราก็มีนะฮะรถเบนซ์ A Class เผื่อจะถูกใจใครนะฮะรถเบนซ์ A Class ต่อจอดในโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะฮะ A 200 เลย A 200 ป้ายแดงคันนี้ 2 ล้านกว่า รถปี 07 ป้ายแดง 2 ล้านกว่าเกียร์ออโต้นะฮะเลขไมล์140,000กิโลเลขไมล์140,000กิโลนะครับ สวยมากเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง วันนี้ 315,000 ไม่ขายรับส่วนลดไปเลยเหลือ 259,000 บาทพอ 259,000 บาท รถสวยมากนะฮะ มือเดียวป้ายแดงเลย เจ้า Xpander ก็มีรถ crossover นะฮะ Xpander 40,000 กิโล 40,000 กิโลเพื่อนๆฮะ 40,000 กิโล รถของเราทุกคันเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนทุกคันนะฮะ มีใบรับประกันราคาซื้อคืนนะมีผลทางกฎหมายโดยตรงนะครับ 40,000 กิโลรถปี 21 40,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับ เคยตั้งไว้ 549,000 549,000 นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัว GT เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ คันนี้ เป็น Xpander เครื่องยนต์ 1,500 1.5 GT นะครับ ป้ายแดงคันนี้ 850,000 850,000 วันนี้ 549,000 ไม่ขายเราขาย 519,000 บาทพอ 519,000 บาท เลขไมล์40,000 กิโลแท้ๆรับประกันเลขไมล์แท้รับประกันทุกประตูให้รับประกันให้ 1 ปี 10,000 กิโลนะฮะทุกอย่างเลยซ่อมฟรีเครื่องเกียร์กล่องนะครับเพื่อนๆครับนะสวยมากนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะ Honda HRV เราก็เยอะแยะเลยด้านหลังเราก็มีเยอะเลยนะครับ Honda HRV นะฮะมีอยู่หลายคันมากๆนะฮะนะครับ มาหาที่เราได้เลยนะฮะ HRV คุณไม่ต้องไปซื้อที่ไหนที่นี่มีอยู่ 5-6 คันนะฮะคันนี้นะฮะปี 2019 นะฮะหน้า Minor Change แล้วนะฮะหน้า Minor Change แล้วปี 2019 เลขไมล์80,000 กิโลเลขไมล์80,000 กิโลสีเทาสุดคลาสสิกป้ายแดงประมาณล้านหนึ่งตัว 1.8e ป้ายแดง 999,000 มี ทอน1,000นะฮะนะครับ1ล้านบาทล้านบาททอน1,000นะฮะป้ายแดงเกือบล้านหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับ 588,000 ไม่ขาย 588 ไม่ขายกันเลขไมล์80,000 กิโลวันนี้ผมลดให้คุณ 30,000 เหลือ 558,000 บาทพอ 558,000 บาทนะครับเราทำโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะรถสวยๆหล่อๆเท่ๆมาอยู่ที่โชว์รูมเราแล้วนะครับ Eco Car ครับ หล่อทุกมุมมองนะครับได้ใหญ่ได้กว้างได้ประหยัดนะครับเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีเทอร์โบกับเจ้านิสสันอาเมร่านะครับสีบรอนซ์เงินเลขไมล์น้อยมาก 15,000 โล 14,000 โลเลขไมล์ 14,900 โลเพื่อนๆฮะนะครับไมล์แท้ทุกคันนะของเราและประกันเลขไมล์แท้นะ 14,900 โลเพื่อนๆฮะสวยกริ้งเลยนะฮะสวยกริ้งเลยนะฮะป้ายแดงคันนี้ประมาณ 500,000 ไปปลายเกือบ 600,000 ตีละ 600,000 บาท วันนี้สุดพิเศษเลยนะฮะ 418,000 ไม่ขายขายเพียงแค่ 388,000 บาทพอ 388,000 บาทกับ นะครับ กับอเมร่าปี 20 นะฮะสวยมาก 388 ลดให้อีก1,000เหลือ 378,000 บาท เอาไปใช้กัน 378 หมื่นกิโลเพื่อนๆฮะนะครับหมื่นกิโลเกียร์ออโต้สวยมาก ได้แม็กใหม่ด้วยนะฮะสวยจริงๆนะฮะ ได้แม็กใหม่ด้วยสวยจริงๆเพื่อนๆฮะ โอ้โห วันนี้พาชมโชว์รูมพารถทัวร์รถสวยๆนะฮะ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน 25 กิโลลิตร 22 23 กิโลลิตรเพื่อนๆฮะนะครับ น่าใช้น่าเป็นเจ้าของนะฮะคันเดียวจบทุกกระบวนท่าถูกทุกข้อเลยนะครับ มาถึงคันนี้อีกคันหนึ่งนะฮะนะครับอยากนำเสนอมากๆเลยนะครับกับเจ้าเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ Mazda CX-5 นะฮะ Mazda CX-5 ดีเซลปี 18 Mazda CX-5 ดีเซลปี 18 เพื่อนๆนะฮะนะครับขับเคลื่อน2ล้อป้ายแดงล้าน53ป้ายแดงล้าน53ล้าน55ประมาณล้าน55ป้ายแดงนะครับ1,550,000นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับป้ายแดงล้าน55เลขไมล์90,000กิโลเลขไมล์90,000กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะใครชอบเครื่องยนต์ดีเซลรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับน้องๆนะครับ CRV เลยคันนี้นะฮะนะครับ เลขไมล์90,000กิโล90,000กิโลวันนี้นะฮะจากราคาป้ายแดงนะฮะประมาณล้าน55ล้าน55วันนี้ผมทำแคมเปญลดเหลือเพียงแค่ 699,000เมื่อวานจัดโปรลดไปอีก 60,000 เหลือ 648,000 บาทพอ 648,000 บาทนะครับเพื่อนๆฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสวยมากเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างสวยจริงๆนะครับครับรถ crossover รถ SUV ขนาดใหญ่เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ Skyactiv เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับเพื่อนๆสวยมากนะฮะ Skyactiv เทคโนโลยีตัวดีนะครับ สวยจริงๆนะฮะได้ออปชั่นนะฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับใครอยากได้เครื่องยนต์ดีเซลมาเอาไปเลยเพื่อนๆนะครับ หนีจากป้ายแดงมาเยอะมากๆเลยภายในก็กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะฮะนะครับ นะฮะโอ้โหนะฮะนี่ฮะ CRV เรากุเรา สวยๆเลยนะฮะ CRV ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ มีทั้งเบนซินทั้งดีเซลเลยนะครับเพื่อนๆครับ คันนี้เลขใครบอกบางทีอยากเห็นนี่ฮะถูกโฉลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะนะครับ7กคระคัง4701คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับปี 2018 นะครับเพื่อนๆครับเป็นตัวท็อปดีเซลเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี CRV นะฮะป้ายแดงคันนี้ประมาณล้านเจ็ดกว่าล้านเจ็ดกว่านะครับเพื่อนๆครับล้านเจ็ดกว่าวันนี้นะฮะล้านเจ็ดกว่าวันนี้ 759,000 บาท 759,000 บาทนะฮะนะครับ หายไปเป็นล้านเลยเพื่อนๆหายไปเป็นล้านเลยนะฮะ CRV ดีเซลสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง 140,000 กิโลเลขไมล์ 140,000 กิโลแท้ๆเราไม่หลอกเลขไมล์เครื่องยนต์ดีเซลออโต้ 4 wheel drive ดีเซลเรามีหลายคันให้ดูนะฮะดีเซลปี 18 สวยๆเลยนะฮะนะครับนะฮะสวยๆเลย 759,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 850,000 สบายๆเลยนะครับเพื่อนๆครับคันนี้อีกคันหนึ่งนะ CRV นะฮะนะครับ ถ้าไม่ชอบคันนั้นแพงเกินไปคันนี้เคยตั้งไว้ 618,000 บาทวันนี้ ลดให้ท่านเลย 100,000 บาทเหลือ 518,000 บาทพอ 518,000 บาทกับรถปี 2015 นะครับรถปี 2015 เลขไมล์ 140,000 กิโลเลขไมล์ 140,000 กิโลนะฮะนะครับ 518,000 บาท 518,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับรถสีขาวเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อเครื่อง 2,000 เบนซินล้วนๆเครื่อง 2,000 เบนซินล้วนๆรถสวยมากรับประกันให้คุณ1ปีทั้งหมดเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ GLA เมื่อคืนนี้เองนะสวยมากนะฮะ GLA สวยมากนะครับเพื่อนๆฮะ หล่อๆเลย Benz GLA เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับนะ GLA ปี 2020 เลยปี 2020 เลย GLA นะฮะหล่อๆเลยฮะ 899,000 บาท 899,000 บาทรถปี 20 70,000 กิโลยังไม่มีเจ้าของเพิ่งเข้ามานะฮะ 70,000 กิโล9กกบ3536 70,000 กิโลนะฮะ GLA 200 ป้ายแดง2ล้าน2ล้าน1โดยประมาณป้ายแดง2ล้าน1โดยประมาณวันนี้ 899,000 บาทนะฮะรถปี 20 70,000 กิโลเป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนี่โคโรล่าคอสนะฮะ5ประตูครับเพื่อนๆนะฮะสวยมากนะครับ5ประตูสวยมากนะฮะเลขไมล์ 20,000 กว่าโล เลขไมล์ 20,000 กว่ากิโลเอง 29,000 โล 29,000 โลรถตัวท็อปที่สุดเลยนะครับมีหลังคาสรุปด้วย ตัวท็อปที่สุดเลยมีหลังคาสรุปด้วยรถปี 22รถปี 22 นะครับตัวท็อปที่สุดเลย Corolla Cross สีแดงนะครับนะป้ายแดงล้านสองกว่าป้ายแดงล้านสองกว่ารถปี 22 นะครับ 29,000 โล 29,000 โลนะฮะวันนี้เราขายท่านเพียงแค่นะครับเพื่อนๆครับ 835,000 บาท 835,000 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆชอบจริงๆอาจจะลดให้อีกนิดหน่อยเลยเหลือ 819,000 บาท 819,000 บาทลด 29,000 โลตัวท็อปมีหลังคาสรุปนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับเฮ้ย ถ่ายรอบๆหน่อยได้ไหมนะฮะมีหลังคาสรุปด้วยครับ รถสวยๆคุณภาพดีเกรด A เรามา อยู่ที่รถบ้านชวลิตเยอะมากๆเลยนะฮะรถของเราทุกคันเรากล้าออกใบรับประกันตัวจริงทุกคันนะฮะนะซื้อรถนะฮะ ซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงทุกครั้งเลยเพื่อนๆจำไว้เลยนะฮะท่องไว้เลยนะฮะซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงทุกครั้งรถที่นี่ทุกคันเรามีเล่มทะเบียนตัวจริงทุกคันเลยนะฮะคันนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับกับ Honda HR-V ปี 20 นะครับปี 20 นะครับเพื่อนๆครับ 30,000 โล 30,000 โลปี 20 นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ 30,000 โลปี 20 นะครับสีเทาสวยกริบเลยนะฮะปี 20 เลย 1.8 E นะครับ 1.8 E นะครับปี 20 ป้ายแดงล้านหนึ่งวันนี้จัดโปรนั้นเมื่อวานเหลือเพียงแค่ 588,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับ สวยมากนะฮะสวยมากนะครับ ที่ผมบอกให้นะตะกี้นี้สีขาวขายไปแล้ว คันนู้นไมล์130,000คันนี้ไมล์80,000 กิโลมือเดียวป้ายแดงออกห้างเป็นรถ FC ผมเองเป็นรถลูกค้าเก่าผมเองนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ รถสวยขั้นเทพเลยนะสีบรอนซ์เงินสีบรอนซ์ฟ้าเป็นตัวไฮบริดปี 14 นะครับปี 14 Honda Civic FB Hybrid ไมล์น้อยมาก 80,000 กิโลเป็นไฮบริดนะฮะตัว Navigator เลยนะฮะ 80,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะครับคันนี้เราตั้งขายป้ายแดงมันล้านหน่อยๆป้ายแดงมันล้านหนึ่งกว่าป้ายแดงมันล้านหนึ่งกว่าวันนี้เราตั้งขายเพียงแค่นะครับ 325,000 บาทพอ 325,000 บาทแต่เลขไมล์น้อยมากนะ 80,000 กิโลเพื่อนๆนะฮะโอ้โหโคตรสวยเลยเลขไมล์น้อยมาก 80,000 กิโลนะฮะเพื่อนๆฮะ 80,000 กิโลนี่เพื่อนๆฮะ ปาเจโร่สปอร์ตสวยๆเลยปี 17 ปี 17 ปาเจโร่สปอร์ตขับเคลื่อน2ล้อ ตัวท็อปนะครับ รุ่น นะครับพรีเมียมนะครับขับเคลื่อน2ล้อเลยนะครับเพื่อนๆครับปี 17 เลขไมล์ 150,000 กิโลสีบรอนซ์เงินเลขไมล์ 150,000 กิโลสีบรอนซ์เงินนะครับเพื่อนๆครับนะครับ 648,000 บาทป้ายแดงล้านสามล้านสี่ 648,000 บาทนะครับเพื่อนๆฮะใครชอบมาดูได้เลยนะฮะรถสวยทุกคัน รถของเรามีใบรับประกันทุกคันกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณทุกคันเลยหากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนไม่ได้สวมซากสวมทะเบียนเล่มชำรุดสูญหายนะครับก่อนซื้อเข้ามาทุกคันเรามีการตรวจสอบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมขนส่งทางบกทุกคันว่ารถของเราผ่านเกณฑ์มาตรฐานอย่างแน่นอนไม่มีการหลอกกันนะฮะไม่มีคดีแพ่งคดีอาญาแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะ เรากล้าออกใบรับประกันให้คุณทุกคันเลยว่ารถของเรานะกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% มีลายเซ็นผมครับชวลิตวณิชธนานันท์ครับดังสโลแกนที่ว่าดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า 30 ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ 360 องศาเลยซื้อรถที่นี่นะฮะ ปาเจโร่สปอร์ตสวยมาก 8,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับมาด้า2แสนกว่าบาทนะครับปี 13 นะฮะแสนไป5ประตูนะตัวนี้เป็น5ประตูมือเดียวไม่170,000 199,000ไม่ขายขาย159,000พอเอาไปใช้กัน159,000เพื่อนๆฮะ Ford Focus นี่ก็มือเดียวเลยฮะสวยๆเลยนะฮะ Ford Focus คันนี้มือเดียวเลยสวยๆเลยไมล์130,000นะฮะไมล์130,000เพื่อนๆนะฮะรถถูกๆแล้วก็มีนะไมล์130,000เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะฮะไมล์130,000นะครับป้ายแดงคันนี้เกือบล้านหนึ่งวันนี้เคยตั้งไว้ 299,000 วันนี้ลดไปเลยนะฮะสุดพิเศษให้เพื่อนๆ100,000เหลือ 199,000เอาไปใช้ 199,000เพื่อนๆฮะ 199,000เพื่อนๆฮะนะครับ โอ้โหสวิฟเราก็มีนะฮะสวิฟเราก็มีนะฮะปี 2022-23 เลย สวิฟเราก็มีนะปี 22-23 เพื่อนๆเชื่อไหมฮะสวยๆเลยร้านเรามีรถสวยๆเพียบไมล์ 20,000 โลเองไมล์ 30,000 โลไมล์ 30,000 โลนะครับ Suzuki Swift ไมล์ 30,000 โลเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆฮะนะใครเอานะฮะเดี๋ยวเราแถมล้อแม็กให้ด้วยนะเดี๋ยวเราลงล้อแม็กให้ฟรีเลยนะฮะอันนี้เป็นกระทะล้อนะครับเดี๋ยวเราลงล้อแม็กให้ฟรีนะใครสนใจนะครับเลือกลายมาได้เลยนะฮะนะครับเกียร์ออโต้นะครับไมล์ 30,000 โลปี 23 เลยนะฮะเราขายไว้ 345,000 บาท 345,000 บาทเกียร์ออโต้รถสวยมากนะฮะ 345,000 บาทนะครับ นะใครสนใจมาเอาไปนะเพื่อนๆฮะ 345,000 บาท นะไมล์ 30,000 โลนะฮะเป็นอีโคคาร์เขาพูดกันว่านะฮะเป็นมินิคูเปอร์ญี่ปุ่นนะครับนะฮะรถทรงมันน่ารักกระทัดรัดแล้วก็น่าเป็นเจ้าของเหลือเกินมินิคูเปอร์ญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆครับนิสสันเทียน่าเราก็มีนะฮะรถถูกๆนะฮะเคยตั้งไว้ 250,000 วันนี้ขายถูกๆให้เพื่อนๆไปเลยนะฮะเหลือประมาณ 199,000 199,000เอาไปใช้กันเนี่ยพวกเนี้ย นะเคยตั้งไว้ 200,000 ปลายๆเอาไปคันหนึ่ง 199,000 ไปเลยเพื่อนๆฮะนะครับ 199,000 เพื่อนๆฮะ Ford Everest นะฮะโอ้โหปี 19นะเพื่อนๆฮะ ปี 19 เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะฮะตัว 2.0 เทรนป้ายแดง1.3 ล้าน ไมล์ 70,000 โลไมล์ 70,000 โลขับเคลื่อน2ล้อไม่ 4 wheel นะฮะขับเคลื่อน2ล้อไมล์ 70,000 โลนะครับปี 19 วันนี้ป้ายแดง1.3 ล้านวันนี้เหลือเพียงแค่เพื่อนๆฮะนะครับครับเคยตั้งไว้ 830,000 วันนี้ 728,000 บาท 728,000 บาทนะฮะนะครับเบนซ์ BlueTEC Hybrid ก็มีนะฮะเนี่ยเบนซ์ BlueTEC Hybrid ก็มีนะเพื่อนๆฮะสวยๆเลยนะฮะป้ายแดง4ล้านกว่าเป็นเบนซ์ไทยแลนด์นะฮะป้ายแดง4ล้านกว่าเพื่อนๆฮะป้ายแดง4ล้านกว่านะครับเครื่องยนต์ดีเซล BlueTEC Hybrid นะครับเพื่อนๆฮะครับป้ายแดง4ล้าน4นะครับเป็นเบนซ์ไทยแลนด์นะฮะไม่ใช่เบนซ์เกไม่ใช่เบนซ์จดประกอบนะฮะเพื่อนๆฮะ รถโคตรสวยเลยชุดแต่ง AMG รอบคันป้ายแดง4ล้าน4วันนี้เหลือเพียงแค่เพื่อนๆฮะนะครับ ชัดเจนเลยนะเคยตั้งไว้ 799,000 วันนี้จัดโปรเลยลดไป100,000เหลือ 699,000 กับเลขไมล์ 60,000 กิโลรับประกันที่คุณ 1 ปี 10,000 กิโลรับประกันให้คุณ 1 ปี 10,000 กิโลนะครับเคยตั้งไว้ 799 ในป้ายนะฮะวันนี้ลดไป100,000เหลือ 699 เพื่อนๆฮะใครอยากได้มาเอาไปเลยเพื่อนๆครับเบนซ์ C 200นะเพื่อนๆฮะ C 200ปี 14 C 200ปี 14นะฮะนะครับตั้งไว้ 459,000 บาทลดแสนโลลด130,000 โล C 200 CGI เครื่อง Blue Efficiency เครื่อง Blue เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วเครื่องยนต์ 1,800 Blue แล้วนะครับ เคยตั้งไว้ 459,000 บาทป้ายแดง2ล้านกว่าเลขไมล์138,000 โล นะฮะวันนี้สุดพิเศษเลยเหลือเพียงแค่นะครับเพื่อนๆฮะ419,000 บาท 419,000 บาทเพื่อนๆเอาไปใช้กันรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ สวยๆเลยเพื่อนๆฮะ Isuzu Mu X Isuzu Mu X ตัวท็อปเลยตัวนี้นะตัวท็อปเลยนะฮะเครื่องยนต์ 3,000 cc เครื่องยนต์ 3,000 cc Navigator ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ได้ด้วยนะครับตัวนี้ตัวท็อปเลยออกห้างป้ายแดงโคตรแพงเลยได้สีขาวมุกด้วยนะครับเพื่อนๆครับออโต้ 4 wheel ได้เลยนะครับป้ายแดงแพงมากๆนะฮะ1.5 ล้าน 1.4 ล้าน 1.5 ล้านเลยวันนี้นะฮะ759,000 บาท 759,000 บาทเลขไมล์140,000 กิโลเลขไมล์140,000 กิโลสีขาวมุกออกรถกับเรารับประกันที่คุณ1ปี 10,000 กิโลนะครับ159,000 บาทรถสวยกริ้งเลยเกียร์ออโต้ 4 wheel drive นะครับ Ford Ranger เราก็มีนะ4ประตูนะมีอยู่2-3คันนะฮะสีขาวสีเทานะครับเพื่อนๆครับคันนี้ปี 20 นะครับปี 20 สีขาวนะฮะสวยกริ้งเลยเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อไม่ 4 wheel นะครับป้ายแดง 900,000 ป้ายแดง 900,000 วันนี้จัดโปรนะฮะจาก 539,000 นะฮะเหลือเพียงแค่ 479,000 บาท 479,000 บาทเลขไมล์ 90,000 กิโล 479,000 บาทเลขไมล์ 90,000 กิโลขับเคลื่อน2ล้อตัวยกสูงสวยมากนะครับเรามีสีเทาก็มีนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับ พวกนี้นะเป็นรถ เครื่องยนต์ เบนซินนะฮะเครื่องยนต์เบนซินปี 13 นะฮะนะครับเป็นมิตซูไททันนะครับเครื่องยนต์เบนซินปี 13 นะครับเคยตั้งไว้ 299 วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ 249,000 บาท 249,000 บาทเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์เบนซินนะใครอยากได้รถไปทุกของราคาเบาๆสบายๆนะฮะ 249,000 บาท 4 ประตูยกสูงเลยนะครับนะเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดานะครับครับรถ crossover อีกคันหนึ่งนะที่ผมอยากนำเสนอนะครับเป็นเจ้าMazda CX-3 นะครับตัวท็อปเลยนะครับ Mazda CX-3 ราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยนะครับ Mazda CX-3 ป้ายแดงล้านหนึ่งป้ายแดงล้านหนึ่งรุ่น 2.0 SP เครื่องยนต์ 2,000 ตัวท็อปเลยนะครับ ป้ายแดงล้านหนึ่งเคยตั้งไว้ 388,000 บาท 388,000 บาทรถปี 16 รถปี 16 นะครับเคยตั้งไว้ 388,000 บาทวันนี้นะฮะเพื่อนๆชอบมาลดราคาสุดพิเศษให้นะเหลือเพียงแค่ 348,000 บาทพอ 348,000 บาทนะครับ
ราคาฟอร์ด
คันนี้ก็อยากนำเสนอเพื่อนๆอีกคันหนึ่งนะฮะ Mazda CX-3 คันนี้ปี 22 เลยนะฮะคันนี้ปี 22 เลยนะฮะคันนี้ปีอะไรวะแบ็ค ปี 22 เลยนะฮะ หมื่นกิโลให้กี่กิโลนะ 40,000 โล 49,000 โล 49,000 โลเท่าไหร่นะ 49,000 โลนะฮะราคาเราขายท่านเพียงแค่ 499,000 บาท 499,000 บาทเองนะครับ 40,000 กิโลนะครับรถปี 22 เลยนะครับ Mazda CX-3 สีเทาแลมโบโคตรหล่อเลยนะครับนี่เลยเพื่อนๆฮะนะครับ เพื่อนๆโคตรหล่อเลยนะฮะ คุ้มสุดดีสุดประหยัดสุดกว้างสุดใหญ่สุดไปไหนทั้งครอบครัวนะครับ Hyundai H1 นะฮะเป็นหนึ่งในใจของพวกเรากันตลอดไปของคนไทยนะครับได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับได้หน้าหล่อแล้วนะฮะได้ราคาตกจากฟ้ามาเยอะๆเลยนะครับได้รถคันที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันศูนย์บริการเยอะอะไรถูกเครื่องทนนะครับกับเจ้า Hyundai H1 คันนี้นะครับนะเป็นตัว e-Lite นะป้ายแดง1,420,000วันนี้ทำราคาสุดพิเศษให้เพื่อนๆ 835,000 ไม่ขาย 835,000 ไม่ขายวันนี้ขาย 795,000 บาท 795,000 บาทพอ 785,000 บาทเอาไปเลยนะ785รถปี 19.20 เอาผัดตัวหล่อๆเลยนะรุ่นนี้เป็นรุ่น Exclusive Lounge รุ่น Exclusive Lounge ปี 16 นะครับเลขไมล์แสนโล Exclusive Lounge ปี 16 ป้ายแดง5 ล้าน 5ป้ายแดง5,400,000 บาท รถ Toyota Motor Thailand ออกที่ Toyota วรจักรออกที่ Toyota วรจักรนะครับเพื่อนๆครับนะฮะป้ายแดง5 ล้าน 4เป็นรุ่น Exclusive Lounge รุ่นพิเศษสุดเครื่องยนต์ 3,000 cc นะครับวันนี้ราคาเคยตั้งไว้2 ล้าน 4 แสนกว่าบาทวันนี้ผมตั้งราคาเหลือ2,220,000 บาท 2,220,000 บาทรถสวยมากหรูหรามากเพื่อนๆครับนะฮะ